สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากอุจฉังคชาดกนะคะ เป็นเรื่องที่ว่าด้วยการตัดสินใจครั้งสำคัญของผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉลาดมากๆเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้เราอ้างอิงจากอรรถกถาอุจฉังคชาดกนะครับ ก็คือตัวคัมภีร์ที่อธิบายขยายความชาดกเรื่องนี้ ซึ่งจริง ๆ มีเค้าโครงจากเรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ สมัยพุทธกาลเลย
อ๋อค่ะ แล้วเรื่องย่อๆเป็นยังไงนะคะ
ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่ง สามีพี่ชายแล้วก็ลูกชาย โดนจับไปแบบไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ แล้วพระราชาก็ยื่นข้อเสนอที่แบบบีบคั้นหัวใจมาก คือให้เลือกช่วยชีวิตได้แค่คนเดียว
โห คนเดียวเองเหรอคะ
ครับผม แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมนางถึงตัดสินใจแบบนั้น แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หรือว่าสังคมยุคนั้นบ้างนะครับ
เหตุการณ์ในเรื่องปัจจุบันที่ว่าเนี่ยคือชายสามคน สามี พี่ชาย ลูกชายถูกจับผิดตัวว่าเป็นโจรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกจับตอนทำนาอยู่เลย แล้วผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นทั้งภรรยา เป็นทั้งญาติ เป็นทั้งแม่ ก็เสียใจมาก ก็เลยไปทูลร้องขอกับพระราชา แต่คำพูดของนางนี่น่าสนใจมากครับ นางทูลขอเครื่องนุ่งห่ม
เครื่องนุ่งห่มหมายถึงเสื้อผ้าเหรอคะ หรือว่ายังไง
ไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดาครับ แต่เป็นคำเปรียบเปรย หมายถึงสามี คือมันสะท้อนสถานะผู้หญิงในสังคมอินเดียสมัยนั้นเลยนะครับ แบบว่าถ้าไม่มีสามีเนี่ย ต่อให้แต่งตัวดีแค่ไหน ก็เหมือนยังขาดสิ่งสำคัญเหมือนคนเปลือยกาย อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเปรียบเปรยที่เห็นภาพสังคมชัดเจนมาก แล้วพอพระราชาได้ยินแบบนั้น พระองค์ว่ายังไงต่อคะ
พระราชาทรงประทับใจนะครับ ทึ่งในปัญญาของนาง แต่ก็ยังยืนยันข้อเสนอเดิม คือให้เลือกช่วยได้คนเดียวจริง ๆ จาก3คนนั้น
โห บีบคั้นมาก แล้วสุดท้ายนางเลือกใครคะ สามีหรือลูก
ตรงนี้แหละครับที่น่าทึ่ง นางเลือกช่วยชีวิตพี่ชายครับ
พี่ชายเหรอคะ ทำไมล่ะคะ ไม่ใช่สามีหรือลูกที่น่าจะผูกพันใกล้ชิดกว่าเหรอคะ
เหตุผลที่นางให้ตอนนั้นนะครับ ก็คือนางบอกว่าสามีเนี่ยหาใหม่ได้ ลูกชายก็เหมือนกัน ตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่ก็คือมีลูกใหม่ได้
อือฮึ
แต่พี่ชายร่วมสายเลือดเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้ว เพราะพ่อแม่คนที่ให้กำเนิดพี่ชายได้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นการจะหาพี่ชายโดยกำเนิดคนใหม่เป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ เป็นเหตุผลที่มองจากมุมของความทดแทนไม่ได้สินะคะ แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องใช่ไหมคะ เหมือนจะมีเรื่องในอดีตชาติด้วย
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยตรัสว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่ผู้หญิงคนนี้ช่วยคนทั้งสามไว้ได้ และพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติ หรือที่เราเรียกว่าชาดก ก็คือเรื่องอุจฉังคชาดกนี่แหละครับ เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าพรหมทัตกรุงพาราณสี เรื่องราวคล้ายๆกันเลย
แล้วในชาดกนี่มีรายละเอียดเหตุผลเพิ่มเติมอีกไหมคะว่าทำไมถึงเลือกพี่ชาย
มีครับละเอียดกว่าเดิมด้วย อธิบายเป็นคาถาเลยครับ คือท่านเปรียบว่าบุตรชายเนี่ยเหมือนของที่อยู่ในพกของผู้หญิง คำว่าอุชังคะที่เป็นชื่อเรื่องก็แปลว่าพกนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็คือเหมือนของที่อยู่ใกล้ตัวหาง่าย นางก็ทูลว่าบุตรอยู่ในพกของเกล้ากระหม่อมฉันประมาณนั้น ส่วนสามีเปรียบเหมือนคนที่หาได้ตามทาง หรือถนนหนทางปะทะ คือเวลาเดินทางไปไหนมาไหน ก็อาจจะเจอผู้ชายคนอื่นที่จะมาเป็นสามีได้อีก นางทูลว่า สามีเล่าเมื่อเกล้ากระหม่อมฉันไปตามทางก็หาได้
ค่ะ
แต่พี่ชายเนี่ยต่างออกไป เป็นโสธริยะ คือเกิดร่วงท้องแม่ด้วยกัน พอพ่อแม่ซึ่งเป็นเหมือนแหล่งกำเนิดของพี่ชายเนี่ยไม่อยู่แล้ว ก็ไม่มีทางที่จะหาคนที่เป็นพี่ชายร่วมสายเลือดแท้ๆแบบนี้ได้อีก นางทูลว่า ประเทศหมายถึงแหล่งหรือที่ที่หม่อมฉันจะหาพี่น้องร่วมอุทรได้ เกล้ากระหม่อมฉันมองไม่เห็นเลย มันคือความสัมพันธ์เดียวที่สร้างขึ้นใหม่ไม่ได้จริง ๆ ในมุมมองของนาง
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นตรรกะที่มองเรื่องความไม่สามารถทดแทนได้เป็นหลักจริง ๆ แล้วผลลัพธ์ในชาดกเป็นยังไงคะ กษัตริย์ทรงตัดสินใจยังไง
พระเจ้าพรหมทัตในอดีตชาติก็ทรงพอพระทัยมากครับ เลื่อมใสในเหตุผลที่บอกว่าฉลาดและก็ลึกซึ้งมาก ก็เลยรับสั่งให้ปล่อยผู้ชายทั้ง3คนไปเลย เหมือนกับที่พระเจ้าโกศลทำในเรื่องปัจจุบัน
สุดยอดเลยค่ะ เท่ากับว่าปัญญาของนางช่วยชีวิตคนได้ถึง 3 คน 2 ครั้ง 2 คราเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ และพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปเชื่อมโยงให้เห็นเลยนะครับว่า พระเจ้าพรหมทัตในอดีตก็คือพระองค์เอง ส่วนผู้หญิงคนนั้น สามี พี่ชายแล้วก็ลูกชาย ก็คือคนกลุ่มเดียวกันกับในปัจจุบัน เป็นการยืนยันเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพุทธศาสนานะครับ
งั้นสรุปแล้วข้อคิดสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกเรื่องนี้ก็คือ มุมมองเรื่องคุณค่าความสัมพันธ์ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทดแทนไม่ได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ซึ่งในบริบทสังคมตอนนั้น พี่ชายก็เลยกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดตามตรรกะนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะต่างจากที่เราคุ้นเคยในปัจจุบันพอสมควร
นั่นสิคะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในยุคสมัยของเราทุกวันนี้เนี่ยตรรกะเรื่องความไม่สามารถทดแทนได้แบบที่นางใช้ มันยังเป็นปัจจัยหลักในการที่เราให้คุณค่า หรือจัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตเราอยู่หรือเปล่า หรือว่ามุมมองเรื่องคุณค่าความสัมพันธ์ของเรามันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ